ก็กราบสวัสดีคนครับในช่องเคเบิลเซียครับในในซีรีส์เรื่องหมอแต่ปีศาจนั่นแหละ โอเคมาต่อกันเลยรีบหน่อย ลงมาจากเครื่องบิน อืม แถวนี้สืบป่าเยอะจังแฮะ ไม่น่ามีป่าเยอะได้ในแถวนี้นะนี่เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแวบๆเอ๊ะเปิดดูดิ อันนี้โพรงไม้นะ รถขับผ่าน มีคนอยู่นะอันนี้คนนะผู้ชม เอากล้อง ถ่ายรูปดูเช็ค กล้องแดง ความสามารถคือ อาชีพคือ นักขนของ และชื่อเขาก็คือ นายดัสอัลเวส และเขาอาชีพหลักคือขนของ ประวัติที่มาอายุ สามสิบสี่ ตอนนี้มีมีครอบครัว และตอนนี้ เออ เรียกว่าโสด เอ๊ะทำไมข้อความมันย้อนแย้งจังวะ แต่พลังเขาก็น่าสงสัยนะว่าพลังเขาเกี่ยวกับปีก หรือเปล่า ฉันต้องทดสอบหน่อยดิ หาที่ทดสอบว่ามันผมว่าจริงว่า เขาจะไปที่ไหนกันแน่ งั้น ปีนต้นไม้เลยแล้วกัน อืมถ้าปีนต้นไม้อย่างงี้ ไอ้เขาไม่เห็นหรอกนะ เอาล่ะก็จะถึงยอดแหละ ดูได้ว่าถ้าจะไปทางไปไหนที่จะเปิดประตูมิติได้และมีเครื่องอะไรแปลกๆด้วยเกาะกิ่งไม้ แล้วก็ ขึ้นที่สูง เอาล่ะ ได้เวลา ตรวจสอบดิ เอ๊ะใครเมื่อกี้มันมีใคร เอ๊ะแสงนั้นแสงอะไรวะ ทำมาหลายรอบเลยนะ แสดงว่ามีคนตรวจสอบแน่ๆ เอาล่ะรู้ได้ว่าเขามีพลังมา ในการยิงทดสอบไว้เลย น้อย อันนี้ เรื่องลงสี น้อยแกคิดว่าจะใช้มูลในด้านของฉันได้หรอ อัญเชิญ ประตูโลกสถานแอนซีเรียม จงเป็นโลกให้กับฉัน ในแห่งเทวดา จงปกป้องให้ฉันให้อยู่อยู่รอด เลเซอร์ มองหน้าอยู่ เจาะไม่เข้า จริงด้วยมันเป็นพลังเทวดาแต่มีพลังของเลเซอร์ งั้นฉันต้องใช้วิธีนี้ กระบวนท่าที่สิบสองสอง ก้อนเมฆเอ๋ย จมกับเพื่อนมาหาข้า และจงเป็นสายฟ้าให้กับข้า ไอซัส ไม่สองสอง ทุ่ม เออเอา เอาไม่ขยับด้วย ฟ้าผ่า เอ๊ะแถวนี้ไม่ไม่น่ามีไฟฟ้าได้นะเดี๋ยวไอ้นั่นมันอะไร เตรียมตัว โดนสายฟ้า พัง คนที่อยู่ในรถ แตก ลงลงจากพื้น เอ๊ะ ต้องใส่ฉันน่าจะเป็นสายแล้วล่ะ ฉันต้องรีบไปช่วย เอาล่ะ มีคนกดตืด ตัวลงมาจากต้นไม้ อันนั้นเรียกว่าสูงนะ ฉันต้องรีบไปสักหน่อยฉันต้อง ต้องน่าจะรีบทันแหละ เดี๋ยว กลางปีกเวหา เครื่องออก ถึงถึงถึง ถีบแล้วนะ ระวังด้วยล่ะ ถีบปุ๊บรถเอียงทันทีก็ถีบอย่างแรงอ่ะ ตกเลยนี่ล้ม อันนี้คือท่างอเข่านะแต่เป็นท่าเหมือนผู้หญิงโทษที อืมจุด อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ M M F M K ห้ามให้ หยุดขยับไม่งั้นจะ ปิดชีพนะ น่าจะ ซ่อนอยู่มั้ง เอาล่ะจะต้องไปไปช่วยคนก่อนแล้วกัน มีแขน เลย หยุด เอ๊ะเหมือนมีเสียงคนทุบของเลย เชือกลาก เออใครอ่ะเดี๋ยวเอามาได้ไงเนี่ยก่อน ถึงเลย เออสวัสดีครับคุณตำรวจ เอฟ เอ็น เค ผมจับให้แล้วนะครับ พอดีผู้ชายคนนี้เขากำลังจะหนีผมเลย จะกัดเขาก่อนในการทุบคอเขา แล้วคุณเป็นไงบ้างอ่ะ วันนี้คุณเป็นไงบ้าง ก็สบายดีครับ แต่เขานอนหลับอยู่นะ ถ้าคุณไปปลุกก็ปลุกได้แหละ เพราะเขาสลบอยู่อะ และตัวดำเนี้ยคุณเจอไปได้เลย ผมไม่เอาหรอก วีวอวีวอวีวอ ไปหนึ่งผู้ชม วีวอวีวอ เอ่อ ตำรวจน่าจะมาแล้วล่ะ แต่นายอะต้องอยู่นี่นะ ไม่งั้นจะจะทำรักนายนะ เออ แต่ว่า อันนี้ใช่ตัวจริงเหรอครับ แต่มันไม่ใช่นะ วิธีทำ วิธีทำลายที่ สองเอ็ด เดสพาน โฟม ตูม โอ้ เดี๋ยว เมื่อนี่ฉันได้ยินอะไรผิดมั้ยเนี่ย เขาใช้วิธีทำลายเหมือนกับเราเลย นาย นะ นะ เอ๊ะ ทำไมเขาหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปตรวจสอบว่าคนข้างในเป็นไงบ้าง อยู่ที่เดิมอยู่ วิ่ง เอ้ยเดี๋ยว นี่เขาไม่ได้ไม่ได้โดนไม่ได้หัวโขก แต่เขามาโดนอะไรที่ทำให้เขานั้นนอนหลับ เอ๊ะ เหมือนมีอะไรนี่เนี่ยที่ทำให้เขานอนหลับ เขาผู้ชายคนนั้น เฮ้ยน้องคนนั้น เขาเป็นใครกันแน่ เออ โทษทีในการที่มาช้า แต่แต่เต็มละเอียด โอเค ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม โทษทีในการที่ลงคลิปช้า จี จี Easy